สวัสดีครับ Bearzeed cooking กับช่วงพ่อครัวหัวไข่ครับ วันนี้เราได้เมนูเด็ดมา นั่นก็คือเมนูหมูทอดคั่วกระเทียมนะครับ เป็นเมนูที่เราได้หมูทอดเหลือมาจากมื้อเช้านะครับ เอามาทำเมนูนี้ ซึ่งหมูทอดเนี่ยเราจะมีรสหวานๆเค็มๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง ที่เห็นอยู่ก็คือผมใส่น้ำมันกับกระเทียมลงไปในกระทะ แล้วก็ทำการคั่วไปกับกระทะแบบนี้เลยนะครับ เราจะผัดกระเทียมคลุกเคล้าไปมาจนกว่ากระเทียมจะเริ่มมีสีเหลืองนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังไหม้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะใช้เป็นไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรงมาก เราจะให้กระเทียมเนี่ยค่อยๆสุกไป จะบอกว่ากลิ่นของกระเทียมเนี่ยหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆ จะบอกว่าเมนูนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหมูทอดเท่านั้น อาจจะเป็นไก่ทอดก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วเหลือนะครับ เอามาประยุกต์ทำเป็นเมนูนี้ได้เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้กระเทียมของเราเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่หมูทอดลงไปครับ อันนี้เป็นหมูชุบแป้งทอดนะครับ ที่หมีซีดทำขายอยู่แล้วนะ พอดีว่าวันนี้ลูกค้าเงียบๆนิดนึงนะครับ มันเหลือมาหมีซีดก็เลยเอามาทำกินเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับ จากนั้น เราจะใส่พริกป่นลงไปครับเพื่อนๆ อันนี้ความเผ็ดเนี่ยตามใจชอบได้เลยนะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เราจะไม่ปรุงรสเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าหมูทอดของผมเนี่ยมีรสชาติหวานๆเค็มๆอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไป ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โห จะบอกว่ากลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยนะครับ ผัดไปเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานกันครับ จะบอกว่าจานนี้นะครับ กินข้าวได้ 3 คนเลยนะครับ อิ่มแบบจุกๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียในการเอาเมนูที่เหลือๆมาประยุกต์ทำนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ